การดูดวงรายเดือนตามราศีแบบนี้ เป็นการเช็คดวงชะตาในแบบภาพรวมของคนกลุ่มใหญ่ทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย แต่ถ้าต้องการอยากจะเช็คดวงที่เป็นดวงเฉพาะของเราเลยเนี่ย แบบละเอียดจริงๆ ก็สามารถติดต่อจองคิวดูดวงส่วนตัวกับพวกเราได้ใน inbox เพจหมอดูอินดี้นะครับ
ดวงชะตาของคุณนะครับค่อนข้างที่จะดำเนินชีวิตไปแบบเรื่อยๆสบายๆพอไพ่ใบแรกเนี่ยในตำแหน่งของตัวตนได้ไพ่เรือกระดาษคือภาพรวมมันก็ไปได้เรื่อยๆครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องพยายามสร้างสิ่งต่างๆให้มันมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของการเงินค่อนข้างดีครับพอไพ่ที่ได้เป็นไพ่จุดเทียนหมายถึงเป็นความหวังเป็นการเริ่มต้นใหม่เป็นสัญลักษณ์ในเชิงบวกถือว่าการเงินดีครับถ้าหากที่ผ่านมาการเงินรู้สึกแย่ๆเดี๋ยวมันจะดีขึ้นแต่มันจะเป็นการดีขึ้นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางในช่วงนี้ถ้าจะไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของอุบัติเหตุพ่อแม่หรือคนในครอบครัวได้ไพ่ฟ้าผ่าหน้าศาลเจ้าเหมือนกับจะต้องระวังนะครับช่วงนี้มันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างมีเรื่องราวที่จะทำให้รู้สึกเครียดวิตกกังวลมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบปัจจุบันทันด่วนแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้งการมีปากมีเสียงกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆอาจจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของโปรเจกต์หรือสิ่งที่เคยคิดวางแผนเอาไว้ว่าอยากจะทำสามารถทำได้ครับเพราะว่าได้ไพ่นางฟ้าเป็นไพ่ที่ดีมากครับดีแบบสุดๆไปเลยไพ่ใบนี้หมายถึงตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถมีทักษะในสิ่งที่กำลังจะทำอยู่เพราะฉะนั้นให้มุ่งมั่นตั้งใจทำอย่างเต็มที่ครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนในเรื่องของงานสำหรับคนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานเป็นมนุษย์เงินเดือนช่วงนี้อาจจะมีเรื่องไม่ได้ดั่งใจในที่ทำงานนะอาจจะมีปัญหาเรื่องของการแบ่งพรรคแบ่งพวกเราเองอาจจะรู้สึกแย่ในบางครั้งนะครับในบางเรื่องบางราวก็เหมือนกับตัวเราเองอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมในเรื่องของงานสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือมีกิจการเป็นของตัวเองได้ไพ่ดีมากเลยครับเป็นไพ่ชูถ้วยทองกิจการงานของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนาดีขึ้นใหญ่ขึ้นรวยขึ้นจะหยิบจะจับอะไรช่วงนี้เนี่ยเป็นเงินเป็นทองหมดถือว่าได้ไพ่เรื่องการงานที่ดีมากๆเลยครับความรักสำหรับคนที่มีคู่ได้ไพ่ตาชั่งทองความรักความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างดีสามารถ balance ชีวิตคู่ได้อย่างมีความสุขมีความมั่นคงคู่ของคุณเนี่ยจะคอยสนับสนุนกันแล้วก็ได้รับสิ่งดีๆจากคนรักของคุณเสมอความรักสำหรับคนโสดได้ไพ่นางฟ้าประทานพรสาเหตุที่คุณโสดเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีใครเข้ามาจีบคุณนะแต่เหมือนกับตัวคุณเป็นคนช่างเลือกเป็นคนที่สเปคค่อนข้างสูงต้องการเลือกคนที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของเราอารมณ์ประมาณว่าสวยเลือกได้ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วการจะมีคนรักทั้งทีเนี่ยก็ต้องพิถีพิถันกันนิดนึงไม่ใช่ว่าใครเข้ามาก็ได้แบบนี้ไม่ใช่ครับสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษา ในเรื่องของการเรียนได้ไพ่ที่ดีครับเป็นไพ่ชูถ้วยทองการเรียนของน้องๆมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอนเพราะว่าไพ่ที่ได้เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากๆชูถ้วยทองเป็นสิ่งดีเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันจะต้องใช้ความพยายามความมุ่งมั่นกับการเรียนอย่างเต็มที่ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วมันจะสำเร็จได้เองนะครับในเรื่องของโชคลาภถือว่าดีมากๆครับเพราะว่าได้ไพ่พระพิฆเนศเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความสำเร็จการได้รับพรอันประเสริฐถ้าใครมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถืออยู่นะครับสามารถไปไหว้สักการะขอพรจากท่านได้เลยท่านจะประทานพรประทานโชคลาภให้คุณอย่างแน่นอนดวงในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าเกณฑ์ในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ไพ่ครูสอนนักเรียนอยู่หน้าห้องไพ่ใบนี้ถือว่าดีครับเพราะว่าไม้ที่ครูถือเนี่ยมันชี้ขึ้นเรื่องหน้าที่การงานมีโอกาสที่จะสูงขึ้นดีขึ้นแต่ตัวคุณเนี่ยจะต้องแสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่ครับโชว์ฝีมือการทำงานให้เข้าตากรรมการให้เข้าตาเจ้านายของเราแล้วสิ่งดีๆมันจะตามมาเองครับสรุปโดยรวมดวงชะตาของคุณมีเรื่องดีอยู่หลายเรื่องเลยครับเรื่องของงานสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวปังมากดีมากขอให้มุ่งมั่นตั้งใจเต็มที่สำเร็จแน่นอนเรื่องการเรียนก็เช่นกันครับขยันตั้งใจมุ่งมั่นกับการเรียนให้เต็มที่จะประสบความสำเร็จจะสอบอะไรทำอะไรก็มีโอกาสที่จะได้สมดังใจที่เราหวังไว้การเงินค่อนข้างดีมากๆครับมีความหวังมีความสำเร็จถ้าการเงินแย่มาก่อนเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเรื่อยๆโชคลาภดีครับได้ไพ่พระพิฆเนศมีโอกาสรวยเฮงปังแน่นอนครับหมอดูอินดี้การันตีครับ